ซีรีส์ที่สร้างจากเว็บตูนในชื่อเดียวกัน เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคนขับรถแท็กซี่ที่ไม่ได้ทำงานในบริษัทรถแท็กซี่ทั่วๆไป แต่ว่าเป็นบริษัทที่ให้บริการพิเศษ นั่นก็คือการรับหน้าที่เป็นตัวแทนแก้แค้นให้กับผู้โดยสาร อีแจฮุน รับบทเป็นคิมโดกี ชายหนุ่มที่จบการศึกษาจากโรงเรียนฝึกทหารเรือ และเคยปฏิบัติหน้าที่ทหารในหน่วย UDT ซึ่งจะเชี่ยวชาญภารกิจใต้น้ำแต่ทว่าชีวิตกลับพบกับความพลิกผัน เมื่อแม่ของเขาตกเป็นเหยื่อของฆาตกรต่อเนื่อง ต่อมาได้ทำงานเป็นคนขับรถแท็กซี่ระดับไฮเอนด์ในบริษัท Rainbow Taxi Company โดยบริษัทแห่งนี้ไม่ได้เป็นบริษัทให้บริการรถแท็กซี่ธรรมดาทั่วไป แต่จะมีบริการพิเศษซึ่งเรียกว่าสายแห่งการแก้แค้น โดยจะรับเรื่องความแค้นจากใจลูกค้า หลังจากนั้นคิมโดกีและเพื่อนร่วมงานจะจัดการให้เอง อีซมรับบทเป็นคังฮานา อัยการที่ต้องการทำงานเพื่อผดุงความยุติธรรม เธอมีความงามเป็นอาวุธและการศึกษาที่ดี พร้อมทั้งบุคลิกเปิดเผยและซื่อตรง แต่เธอมีความผิดอย่างหนึ่ง เธอชอบเปลี่ยนเป็นคนอารมณ์รุนแรง ถ้าเธอต้องเจอกับความไม่ยุติธรรมต่อหน้าต่อตา ในขณะที่กำลังไล่ตามอดีตนักโทษที่หายตัวไป เธอเริ่มสงสัยเกี่ยวกับคนขับแท็กซี่ลึกลับคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคิมโดกี คิมอึยซอง รับบทเป็นจางซองชอน CEO ของบริษัทเรนโบว์แท็กซี่ที่ให้บริการด้านแท็กซี่ เขาเป็นหัวหน้าด้านการบริการที่จะทำโทษผู้ที่เอาเปรียบคนอื่นจากช่องโหว่ของระบบความยุติธรรมในสังคม ภายนอกที่ดูอ่อนโยนและอบอุ่นต่อเหยื่อแต่ภายในกลับหยาบคายกับผู้ที่สมควรถูกลงโทษ พโยเยจิน รับบทเป็นโกอึน หญิงสาวที่เรียกตัวเองว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไอที ในขณะที่คนอื่นมองเธอเป็นแฮกเกอร์ โดยตัวละครนี้จะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งใน Rainbow Taxi Company ร่วมกันกับคิมโดกีในการให้บริการพิเศษแก้แค้นหรือจัดการปัญหาให้กับคนอื่น